บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร สวัสดีค่ะทุกๆคน Aey Am Thai Channel ค่ะ เปิดตัวมาก็ร้องเพลงเลยนะคะ หวังว่าจะไม่ทำให้เพื่อนๆตกใจนะคะ ว่าเอ้ย นักร้องเสียงเพี้ยนมาจากไหน วันนี้เอจะมาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องคนเคยอ้วนจะมาชวนลดความอ้วนค่ะเพื่อนๆ ที่บอกว่าคนเคยอ้วนเพราะว่าเอ๋เคยอ้วนจริงๆค่ะ รูปแรกที่เห็นเพื่อนๆการันตีได้เลยว่าอ้วนสุดๆเลยค่ะตอนนั้น อ้วนจนแบบคิดว่าจนต้องถามตัวเองว่าฉันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี แต่คุณสามีไม่เคยบ่นเรื่องอ้วนนะคะ เขาจะห่วงเรื่องสุขภาพของเรามากกว่า จุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดอยากจะลดความอ้วนก็คือ ไปงานแต่งงานเพื่อนค่ะ แล้วถ่ายรูปออกมาเป็นยักษ์ปักหลักเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปเจอเพจหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเพจอ้วนได้ก็ผอมได้ค่ะ เอกก็เลยเข้าไปศึกษาและทำตามคำแนะนำของน้องเคสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของช่อง YouTube Kate Studio ค่ะ เอกใช้เวลาในการลดน้ำหนักตอนนั้นประมาณ 2 เดือนค่ะ จากน้ำหนักก่อนชั่ง 167 พาวหรือประมาณ 76 กิโลกรัม โห แบบเป็นการอ้วนที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ 2 เดือนนะคะ น้ำหนักลดลงเหลือ 142 พาวค่ะ หรือประมาณ 64 กิโลกรัม ตัวเลขก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะ อาจจะดูน้ำหนักลดไม่เยอะ แต่ตัวเล็กลงเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือไซส์กางเกงอะเปลี่ยนลงไปประมาณ 3-4 ไซส์ได้ วันนี้นะคะ เอกก็จะมาชวนเพื่อนๆลดความอ้วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะคะ เอกจะเริ่มลดน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วคุณแม่มาอยู่ที่อเมริกาด้วย 1 ปีเต็มๆเลย แล้วแม่ก็บังคับให้เอกกินข้าวเยอะมากๆ กินแบบกินน้อยๆ มีแอบงอนลูกด้วยนะ แล้วก็บ่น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  คือเอกเข้าใจนะว่าแม่เห็นว่าเราทำงานเยอะ แล้วก็กลัวว่าเราจะไม่สบาย น้ำหนักมันก็เลยกลับขึ้นมาอีกค่ะ มันไม่ได้กลับขึ้นไปเยอะเหมือนครั้งก่อนนะ แต่มันก็คือเพิ่มขึ้นอีกอะคลิปนี้มันก็เลยเป็นเหมือนการที่จะแจ้งแล้วก็ชวนเพื่อนๆด้วยค่ะ มาลดน้ำหนักด้วยกัน คือแบบมาแชร์กันว่าแบบวันนี้กินอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อาหารที่เอกจะทำหลังจากคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารลดน้ำหนักด้วยค่ะ แล้วเอกก็จะบอกเพื่อนๆด้วยว่าในวันหนึ่งเอกกินอะไรบ้างนะคะ คือ อีกจุดประสงค์หนึ่งที่อยากจะลดน้ำหนักด้วยก็คืออยากจะแบบออกมาไลฟ์แล้วมีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ คืออยากออกมาเจอเพื่อนๆหน้ากล้องแล้วมีความรู้สึกว่าแบบ เรามั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือ เอจะขอลดน้ำหนักก่อน แล้วพอลดน้ำหนักได้ถึงจุดหนึ่งที่เอมีความรู้สึกว่า เออ ก็โอเคนะ แล้วเดี๋ยวจะ มาออกกล้องเจอเพื่อนๆแบบอาจจะไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะ ถ่ายคลิปที่แบบ เห็นตัวเต็มๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่อยากจะลดน้ำหนักก็มาลดน้ำหนักเป็นเพื่อนกันนะคะ ก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ เอกก็มีคำคมดีๆมาฝากเพื่อนๆ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักค่ะ To change your body, you must first change your mind. การที่เราจะเปลี่ยนรูปร่างของเรา เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อนค่ะเพื่อนๆ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เราจะมาลดน้ำหนักด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ